สวัสดีครับ YouTube นะครับ วันนี้เราจะทำ vlog กันแบบยกมือถือคุยกันนะ บอกก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมยกมือถือคุยอีกแล้วนะครับ จริงๆวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้หวือหวาอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะต้องมีคำถามนะครับว่าเปลี่ยนยางรันแฟลตแล้วไปใส่ยางธรรมดาดีไหม feeling ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็อันตรายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะว่า เขาก็กลัวว่าขับรถแล้วเนี่ยไม่มียางอะไหล่อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้สินเองเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์คือล่าสุดเนี่ยขับรถไปอีสานมานะครับ แล้วก็ไปตกหลุมที่สุรินทร์นะครับ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ทำให้ยางหน้าผมเนี่ยมันบวมเลยนะครับ ก็คือดุ้งเลยนะครับ เนี่ยคือจุดอ่อนของยางรันแฟลตนะครับ กับถนนเมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยมันต้องมีเจอหลุมเจอบ่ออะไรแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วถูกไหม แล้วคราวนี้ด้วยความที่แก้มยางมันเป็นแก้มเหล็กครับ มันก็ดุ้งง่ายนะครับ สินมีประสบการณ์กับการใช้ยางรันแฟลตเนี่ยมา ในรถหลายรุ่นมากๆที่บ้านเนี่ยใช้รันแฟลตหมดเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่มีปัญหาจะจัดเลยนะ คือขับซีรีส์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับ ตัว ตัวฮัชแบ็กอะแล้ว ยางรันแฟลตเนี่ยปัญหามากเปลี่ยนยางไม่ถึงเดือนดุ้งอีกแล้ว ไม่ถึงเดือนดุ้งอีกแล้วอย่างเงี้ยสองชุดนะครับ เป็นวงเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นเดียวได้ตอนนั้นนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้คือยางสินเนี่ยมันวิ่งมาเนี่ยเป็นระยะเวลาเอ่อระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับ แล้วก็ระยะทางค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ สองหมื่น กับอีก เกือบเกือบ สองพัน สองหมื่นสี่พัน กิโลฮะ ก็ดูดอกยางแล้วเนี่ยก็ มันหดหายไปจากของเดิมประมาณหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในขับซีที่สามน่ารักมากนะครับ เห็นสินไปโพสต์ในในขับว่า เอ่อยางเนี่ยยางบวมนะครับ เขาก็มียางเหลืออยู่เขาก็เอามาให้นะครับ แต่ว่าสินดูทรงแล้วว่าไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะว่ายางของเขาใหม่มากนะครับ วิ่งไปแค่ ห้าพัน กิโลเองนะครับ เราดอกยางเขาเต็มมาก แล้วเรามาดูดอกยางเราเนี่ยข้างหลังเนี่ย เริ่มเริ่มมีโลนๆแล้วนะครับ เพราะว่าขับเยอะนะครับ คันนี้ขับเยอะมาก ล้อหลังนี่โห คงจะซัดขึ้นเขาลงเขาอะไรกันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ขับรถค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็เลยคิดว่า อืมถึงเปลี่ยนยางตัวนั้นมาเนี่ย เส้นเดียวยังไงมันก็ไม่ปกติหรอก เพราะว่ายางมันน่าจะดึงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าดอกยางมันไม่เท่ากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยางรันแฟลตเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาให้แบบ ตะปูตำหน้ายางด้วยนะ บริเวณหน้ายางแก้มยางก็ซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นลักษณะมันก็เหมือนยางปกติทั่วๆไปแค่ คือออกแบบมาให้แค่แบบ ตะปูตำ อะไรอย่างเงี้ยเป็นแผลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้ในกรณีที่ยางไม่มีลมเลยเนี่ยระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็แอบคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ยางปกติอะ แล้วเราโดนตะปูตำเหมือนกันอะแล้วเราชดเอ่อพกชุดปะยางไว้หลังรถอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะต่างปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าแบบมันก็ไม่น่าจะต่างในเรื่องของความแบบความอุบัติเหตุความแบบความปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่าเอออย่างนี้เราก็เปลี่ยนยางธรรมดาแล้วก็ไปพกชุดปะยางไว้หลังรถดีกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย ยางที่เราอยากได้เนี่ยมันคือ Pilotsport โฟร์ เอส เออแล้ว มันก็จะได้สมรรถนะที่เราอยากได้ด้วยอ่ะคือสินอยากเปลี่ยนเป็น โฟร์ เอส มากเพราะว่าเรามีประสบการณ์การใช้ Pilotsport โฟร์ มาแบบ ระยะเวลานานนะครับ Lexus นี่สินใส่แบบ Pilotsport โฟร์ มาสามชุดแล้วนะชอบมากครับคือมันนุ่ม แล้วก็เกาะถนนแล้วก็เงียบด้วยนะครับชอบมากถึงแม้ว่ายางจะอายุเยอะแล้วนะครับแบบ สามปีแล้วอย่างเงี้ยก็มันก็แข็งเริ่มเริ่มมีแตกแมงงาเสียงมันก็ดังขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งมองว่าสินรับได้นะครับมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ดังน่าเกลียด อะไรอย่างเงี้ยคือบางบางยี่ห้อยางบางยี่ห้อแบบมันเวลามันแข็งแล้วเงี้ยแล้วมันหมดสภาพอ่ะมันจะดังแบบ ดังมากๆแล้วมันก็จะมีอาการลื่นไถลอะไรเงี้ยแต่ว่า มิชลินเนี่ยสินรู้สึกว่าเขาเก็บอาการค่อนข้างที่จะดีนะครับแบบใช้นานๆเนี่ยแน่นอนสมรรถนะของยางประสิทธิภาพของยางมันต้อง drop แต่ว่ามิชลินที่สินใช้เนี่ยสินรู้สึกว่ามัน drop ไม่น่าเกลียดจนเกินไปแล้วเราก็ชอบ ความนุ่มนะครับบางคนอาจจะชอบนะบางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องทรงยางนะครับมิชลินเนี่ยเวลาเขาทำยางเนี่ยนะครับเขาจะ เหมือนจะ add size เพิ่มตลอดเลยอะสมมติว่า สมมติว่าใส่ยางเดิมของรถเนี่ยแก้มเตี้ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอใส่มิชลินปุ๊บมันจะเติมขึ้นมาประมาณแบบนิดนึงอ่ะเกือบเกือบเซนอะไรแบบเนี้ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยล้อฉันมันดูบวมๆขึ้นดูหนาๆขึ้นอะไรแบบเนี้ยแบบไม่ชอบอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวชอบเพราะว่ามันดูซิ่งดีนะครับมันดูแบบรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่า เออไหนๆก็ ยางมันบวมแล้วอะเนาะเรารถเราก็ขับเยอะคันนี้ขับเยอะมากนะครับปีนิดๆปีครึ่งนี่สินหวดไปแบบเกือบ สองหมื่นห้าพัน แล้วอะ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนยางไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็นี่ดูท่าทางว่าปีนี้น่าจะต้องเดินทางอีกเยอะเลยนะครับถ้าเราไม่คิดแบบ เปลี่ยนยางเส้นเดียวด้านหน้าที่มันบวมเนี่ยเป็นยางใหม่เส้นเดียวเนี่ยไม่น่าจะ work คิดแล้วมันไม่น่าจะ work เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ มันก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดอยู่ดีนะครับคืออายุการใช้งานของยาง Runflat เนี่ย มันจะ drop กว่ายางปกติประมาณ แปดพัน กิโลนะครับสมมติว่ายางอื่นบอกบอกว่าอยู่ได้ สี่หมื่น โล ห้าหมื่น โลอันนี้แล้วแต่เลยนะว่าเพื่อนๆอยากจะ เปลี่ยนยางตอนระยะทางเท่าไหร่อะไรเงี้ยให้ลบประมาณ แปดพัน ลงมานะครับก็จะเป็นอายุการใช้งานของยางรันแฟลตเขานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับยางรันแฟลตเนี่ย มันจะดีช่วงประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งจากประสบการณ์ที่ใช้งานมานะครับสินเคยใส่ตัว เอฟ สามสิบสอง นะครับสินซื้อ Pirelli P ศูนย์ มาอันนั้นใส่ล้อ M Performance ขอบยี่สิบนะครับ ตอนประมาณปีหนึ่งขับดีโคตรนะครับ นิ่มมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านุ่ม อ่า นุ่มกับนิ่มก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เงียบนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วอะ เอ่อ ยางตัวนั้นนะใช้ค่อนข้างนานนะครับ พอประมาณขึ้นปีที่สอง ปีที่สามปุ๊บอะ สินขับไปพัทยาชลบุรีอะไรพวกเนี้ย โอ้โห ช่วงล่างนี่แบบเริ่มแข็งเป็นหินแล้วนะ คือมัน มันหินเลยอะ คือด้วยความที่แบบตัวยางมันเซ็ตตัวเนาะ แล้วก็ บวกกับแก้มเหล็กของยางอีกเนี่ย มันทำให้มันแข็งเข้าไปใหญ่เลยอะ สิงก็เลยมองว่ายางรันแฟลตอะ มันจะน่ารักกับเราอะ แค่ประมาณปีครึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คือแข็งเป็นหินเลย คันนี้ก็เหมือนกัน พอแบบเนี่ยแรกๆก็ขับดีนะ แต่ว่าพอยางมันเริ่มแข็งเริ่มอะไรเวลาขับต่างจังหวัดเจอหลุมเจอบ่ออะไรแบบเนี้ย มันเกิด vibration แรงสั่นสะเทือนขึ้นมาบนตัวรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะว่ามัน มันรับแรงสะเทือนเนี่ย มันคือเหมือนยางมันไม่ค่อยซับอะ ไม่ค่อยซับแรงกระแทกเท่าไหร่ มันรับขึ้นมาหมดเลยนะครับ คราวนี้ขับระยะทางสั้นๆอะ มันไม่ค่อยเห็นผล แต่ถ้าเกิดคุณขับระยะเวลาที่ผมขับอะ ผมขับรถทีนึงอะ ผมขับหกชั่วโมงนะครับ ผมขับแบบหกชั่วโมงขึ้น ห้าชั่วโมงขึ้นเงี้ย มันจะเริ่มมีอาการแล้ว มันจะเริ่มรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันล้าแล้ว พอหลังสามชั่วโมงอะ โอ้โหฉันเหยียบยับเลยนะ เวลาแบบไปต่างจังหวัดอะ รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วว่าอยากถึงบ้าน หรือว่าอยากถึงที่หมายแล้ว มัน มันเหนื่อยมากอะ มันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยมากนะครับ แต่ฉันคิดว่าถ้าเกิดเปลี่ยนยางที่มันนุ่มขึ้น ก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะ คือสิไม่ได้บอกว่า โอ้โห ช่วงล่างเปลี่ยนยางแล้วช่วงล่างนิ่มเลยเลย มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ตัวยางนั้นมันก็แบบมีส่วนช่วยในเรื่องซับแรงกระแทกระดับหนึ่ง แล้วก็ตัว Michelin Ps4 ที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ย ไทวอลเขาค่อนข้างสูง แก้มยางค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น เขาก็น่าจะเก็บอาการแรงสั่นสะเทือนในถนนได้ค่อนข้างที่จะโอเค บวกกับ เอ่อ ไม่ได้เป็น Runflat ด้วยเนาะ นั่นแหละ ก็เลยนุ่ม เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ว่าหลังเปลี่ยนแล้วเนี่ย ทรงรถ ทรงล้อเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สินถ่าย before ไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดู after กันว่าหลังซัดทรงแล้วจะเป็นยังไงครับ แบบทรงรถจะดูบวมขึ้นเยอะไหมอะไรไหม แล้วก็ feeling การขับมันจะนุ่มขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางกันที่ร้านแถวบ้านนี่แหละครับ อ่ะเปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะครับ จริงๆก็ มันก็เทียบความรู้สึกยากนะ พูดถึงเพราะว่ายางมันต้องรอ run-in ก่อนอะไรแบบเนี้ย ยางใหม่มันมายังไงมันก็เงียบใช่ป่ะ แล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็ดึบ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 นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะขนาดนั้นว่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลมยางเขาเติมมาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรากำลังจะเอารถนะครับ ไปถ่วงล้ออีกที่หนึ่ง ก็ซึ่งเป็นร้านประจำผมนั่นเองนะครับ ที่สุทธิสารการช่างนะครับ แถว วัดพระธรรมกายนะครับ อยู่ปทุมคลองสี่นะครับ ก็ชอบร้านนี้มาก เพราะว่า เวลาเอารถไปถ่วงแล้วเนี่ย คือไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่ดีนะ แต่ว่าเราแค่อาจจะรู้สึกถูกจริตกับร้านนี้เฉย รู้สึกว่าเขาอะทำงานใส่ใจรายละเอียดดีนะครับ แล้วก็เวลาถ่วงล้อเขาอะรถมันจะเงียบ มันจะนิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึกถูกจริตกับที่นี่ แล้วก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดกับเรื่องรถ <laughs> ละเอียดกับความรู้สึกนิดๆนิดๆอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย เราจะรู้สึก ค่อนข้างที่จะไวนะครับ แล้วที่นี่เขาเก็บ พวกอย่างเงี้ยช่วงล่างต่างๆ เขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็เลยชอบนะครับ ก็เลยให้ที่ร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนยางอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเลยนะครับ เพราะว่าสินจะไปถ่วงล้อกับกับที่สุทธิสารเขานะครับ เดี๋ยวเราไปถ่วงล้อเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่า feel มันเป็นยังไงเอาละครับ นี่ก็ทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้ง เปลี่ยนยางถ่วงล้อนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนล้อ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนล้อ ไปถ่วงล้อที่สุทธิสารนะครับ ข่าวร้ายก็คือว่าล้อผมมันดุ้งนิดนึงนะครับ ในข้างที่เราไปฟาดหลุมมาแล้วก็ยางมันบวมนะครับ แต่ว่าพอถ่วงล้อมาคือทุกอย่างมันก็ดูนิ่งแล้วก็ดูปกติดีนะ ความรู้สึกเนี่ย ถ้าเกิดให้เลือก Runflat กับยางปกติ พอเราเปลี่ยนเป็นตัว Pilotsport โฟร์ เอส แล้วอะผมก็รู้สึกว่า มันก็เงียบขึ้นนะครับ แล้วก็หนึบขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะมันก็เป็นอาการของยางใหม่นะครับ เปลี่ยนอะไรมามันก็เงียบขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเทียบกับยางเก่าถูกปะ แต่เรารู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบหนึบหนึบนึบนึบอ่ะเออนิดนึงอ่ะ ก็รู้สึกโอเคนะ กับช่วงล่างเดิมนะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะ ผมว่าถ้าเกิดในในกรณีที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยมี เอ่อประเด็นนะครับ เรื่องว่าขับแล้วเนี่ยช่วงล่างมันแข็งนะครับ ใน เวลาใส่ยางรันแฟลตแล้วแล้วเราใช้ยางรันแฟลตมาเป็นระยะเวลาประมาณเกินปีแล้วอะส่วนมากยางรันแฟลตจะแข็งมากนะครับ แข็งจริงๆนะครับ ถามว่าคุ้มค่ากับการเปลี่ยนไหมนะครับ จริงๆแล้วว่า Pilotsport โฟร์ เอส นะถ้าเกิดเทียบกับ Runflat ของ Bridgestone นะครับ ผมไปเทียบมาเนี่ยราคามันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าผมก็เลือกใส่ยางที่จะไม่รันแฟลตดีกว่านะครับ แล้วก็ยางตัวนี้มันก็น่าจะให้การยึดเกาะที่ดี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้งานกันไปยาวๆอีกทีหนึ่งแล้วก็มาสรุปอีกทีหนึ่งตอนที่แบบหลังยาง run-in เสร็จแล้วอะเนาะต้องให้ยางมัน run-in ประมาณแบบห้าพันโล เอ้ยไม่ห้าพันโล ประมาณสัก พันสองพันโลอ่ะให้มันแบบหน้ายางมันเริ่มเซ็ตตัวอะไรตัวพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งว่าแบบมันจะ work ไม่ work อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็นะลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเปลี่ยนยางรันแฟลตออกใส่ยางเรเดียนธรรมดานะครับ ก็ดีนะ นุ่มดีที่เกาะถนนแล้วก็ขับดีกว่าเดิมไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าเวลาเข้าโค้งแล้ว tire wall ต่างๆเนี่ยมันจะให้ตัวนู่นนี่ ผมว่ามันน้อยมากนะประเด็นเรื่องนี้น้อยมากๆ ที่แบบว่าเข้าโค้งแย่ลงเลยมัน <laughs> ไม่เกี่ยวเลยอะผมรู้สึกว่ามันแทบจะไม่ แทบจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเลยขนาดนั้นนะครับ มันไม่ไม่น่าจะใช่เท่าไหร่ น่าจะแบบเป็นในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ความเงียบมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ความถนนหลุมบ่อในประเทศไทยมันเยอะนะครับ แล้วใส่ Runflat เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ล้อมันดุ้งได้ด้วย แล้วก็ตัววอไทวอเนี่ยมันจะไม่ค่อยซับแรงได้ดีเท่ากับยางเรเดียนธรรมดานะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ แต่ส่วนผมอะผมลาแล้วผมไม่เอาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ชุดป่ายางเอาอะไรแบบนี้ครับ นั่นแหละฝากไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย สรุปมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ